ที่นี่นะคะก็เลยจะมีเป็นคลาส private ที่เป็น 1 ต่อ 1 ครู 1 คน ต่อนักเรียน 1 คนเท่านั้น ถ้าเรียนติดต่อกัน 10 ครั้งเนี่ยนะคะ ร่อง 11 เนี่ยมาแน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Belly Fit Journey ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมารีวิว Prove Pilates Studio นะคะว่าสถานที่เป็นยังไง การเดินทางเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ ประสบการณ์ที่เบลเรียนเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปจนจบเลยนะเรื่องแรกเลยที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเรื่องของสถานที่ตั้งแล้วก็เรื่องของการเดินทางค่ะ สถานที่ตั้งจะตั้งอยู่ที่พระราม9ซอย 44 นะคะ สามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะว่า Prove Pilates นะคะ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่าสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ให้ map พาไปได้เลย ก็จะอยู่ก่อนถึงเดอะไนน์พระราม9นะคะ ขับรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ การเดินทางจบไปแล้วนะคะ ก็จะมาถึงเรื่องของคุณครูกันค่ะ คุณครูที่นี่นะคะ ชื่อครูเนยนะคะ เป็นครูที่เป็นเจ้าของสอนที่นี่ ก็จะมีความเชื่อว่าการเรียนพิลาทิสเนี่ยควรจะเรียนเป็นแบบ1ต่อ1เท่านั้น จะมีเป็นคลาส private ที่เป็น1ต่อ1ครู 1 คน ต่อนักเรียน 1 คนเท่านั้นนะคะ จะไม่มี group class จะไม่มีดูโอนะคะ ถือว่าเป็นสตูดิโอที่สร้างมาเพื่อ private class จริงๆนะคะ ครูเนยเนี่ยจะเชื่อว่าการเรียนพิลาทิสแบบนี้เนี่ยนะคะ จะดูแลนักเรียนได้ดีที่สุด เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเบลก็เห็นด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าการเรียน private เนี่ยมันได้ประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆ เพราะว่าครูเนี่ยจะเช็ค body ของเรา แล้วก็จะรู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดอะไรขาดตกบกพร่องยังไง ตรงไหนควรที่ต้องเสริมควรไหนตรงไหนควรจะต้องซ่อม การเรียนพิลาทิสแบบ1ต่อ1เนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นการเรียนพิลาทิสที่ส่วนตัวแล้วเบลก็เชื่อว่าได้ผลดีที่สุดเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ในการเรียนที่เบลได้เรียนมานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็จะเป็นการเรียนแบบ private ก่อนอื่นเลยเนี่ยครูก็จะมาเช็ค body ให้เรานะคะว่า ตรงไหนที่มันตึงมากเกินไป หรือว่าควรจะเสริม ที่นี่เนี่ยจะเน้นเรื่องของการยืดก่อน เบลอะโดนยืดเหยียดเยอะมาก ได้ยืดเหยียดหลัง เพราะว่าครูบอกว่าเบลอะหลังค่อม หลังค่อมแบบอ่อนๆ เบลก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าเบลไหล่ห่อหลังค่อม คือนึกว่ามันดีขึ้นนึกว่ามันหายแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังไม่หายนะคะ มันเกิดจากสะบักของเบลที่มันไม่ได้ถูกยืดนะคะ ครูเนยก็ได้มายืดสะบักให้เบล แล้วก็เปิดไหล่ให้เบล ไหล่เปิดมากขึ้น อาการไหล่ห่อหลังค่อมเนี่ยจะได้ลดลง ได้ยืดเหยียดนะคะ ได้ work out นิดหน่อย ไม่ได้ work out เยอะมากนะคะ จะเน้นการยืดเหยียดในคลาสแรกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้รู้ว่าการ work out ที่นี่เนี่ยเป็นยังไง แต่ครูเนยเคลมไว้ค่ะว่า ถ้าเรียนติดต่อกัน 10 ครั้งเนี่ยนะคะ ร่อง 11 เนี่ยมาแน่ เราฟังอย่างนี้เราก็แบบ อยากจะลองเลยว่าเอ้ย10 ครั้งเนี่ยมันจะแบบเปลี่ยนเราได้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกดีค่ะ แล้วก็ครูเนยค่อนข้างน่ารักนะคะ เป็นกันเอง เรื่องที่ 4 นะคะเบลว่าหลาย ๆ คนอยากรู้เรื่องนี้นะคะ สถานที่แบบว่าสวยงามหรูหราขนาดนี้ ที่ตั้งก็ location ดี ครูก็แบบว่ามีแนวคิดที่ดีมากนะคะ คลาสเนี่ยก็ private สุด ๆ เป็น 1 ต่อ 1 เท่านั้นนะคะ ราคาจะแรงไหมนะคะ บอกเลยว่าราคาเบามาก 10 ครั้ง 12,000 เท่านั้นเองนะคะ เป็นราคาเปิดตัวนะคะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะคะ อยากจะให้ไปสอบถามครูเนยนะคะ ที่ Prove Pilates ในเพจหรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ @ProvePilates นะคะ ก็สามารถแอดไปสอบถามเรื่องราคาก่อนได้เลยนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ย ถ้าเป็น 1 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ 10 ครั้งเนี่ยจะเป็น 12,000 บาท ตอนนี้เนี่ยนะคะคอร์สจะมี max สุดที่ 10 ครั้ง ราคาถือว่าน่ารักมากสำหรับสถานที่โดยรวมแล้วก็คุณครูที่น่ารักแบบนี้เนี่ยนะคะแบบว่าโอเคเลย ใครที่อยากไปลองนะคะ ก็จะมีคลาสทดลองนะคะ คลาสทดลองเนี่ย 1,500 บาทนะคะ ไปลองเล่นดูว่าเป็นยังไงถูกจริตไหมนะคะ เรื่องของราคาก็จบไปแล้วนะคะว่าราคาเนี่ยย่อมเยาวมากแล้วก็ราคาดีมากเลยนะคะสำหรับการเรียนพิลาทิสนะคะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเบลก็จะเจอแบบ1,500 1,800 2,000อะไรเงี้ยที่เบลเคยเจอมานะคะ ราคาประมาณนี้เนี่ยนะคะ ก็กำลังน่าลองเล่นดูนะคะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนะคะ สถานที่ตั้งการเดินทาง คุณครู ประสบการณ์ในการเรียนของเบลนะคะ แล้วก็เรื่องของราคานะ5อย่าง 5 หัวข้อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมเอ่ย ใครนะคะที่อยากจะให้เบลรีวิวส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบลก็จะตามไปอ่านนะคะ แล้วก็จะเพิ่มการรีวิวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ